สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน ทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้อง มาพบมาพ้อกับนาตาลียามกลางเว็นพี่น้อง <laughs> บ่เป็นตาหัวแท้ มาพบมาพ้อคือเก่าจ้า มื้อนี้มากินมะฮุ่งสุกพี่น้อง มาเลยค่ะ แซ่บๆ จ้า เอาเลยค่ะ มะฮุ่งสุกพี่น้อง บ่มีเวียกมื้อนี้กินมะฮุ่ง กินสองเทื่อนี่แหละมะฮุ่งนะจ๊ะเนาะ คืออยากกินกับข้าวเด้ จะไปพามาสู่หลวดน้ำทั้งนั้นนะ แซ่บขนาด นั่งขายกาแฟ นั่งไปนั่งมาผัดบ่มีแนวกิน เอาหุงมากินเนาะ กาแฟก็ขายบ่ดีดอกจ้า เพราะว่านางก็ปิดตลอด เขาก็บ่ฮู้ว่านางเปิดเนาะจ้ะเนาะ เขาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิเปิดตลอดหั้นนะ แต่กี้นะว่านะ แต่ก่อนนะเปิดอยู่ มาพักนี่ช่วงนี้นะ นางก็ปิดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคนเขาสิมากินเขาก็บ่มั่นใจว่าเฮาน่ะสิเปิดหรือบ่ ว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ จำเป็นก็บ่ได้ขาย มันคนบ่มี มันก็อากาศครึ้มแน่เนาะจ้ะเนาะ อากาศบ่ดี อากาศฮ้อน อากาศเย็นอยู่ ไผก็ยังบ่อยากเนาะจ้ะ ถ้าลองเบิ่งเหื่อแบบเหื่อออกนะ ทาลิปเบิ่งนะ ลองเบิ่งถ้าว่าเหื่ออันยามมันนาน ยามฮ้อนๆ เหื่อออกเต็มหน้าผากนะ คันบ่แล่นมาหาโลด ว่าจั่งซั้น ยามนี้อยู่ไสก็พออยู่เนาะ มันยังอากาศเย็นอยู่ อ๋อ สีกล้องนั่นก็เป็นจั่งซี้บ่ แซ่บพี่น้อง แซ่บ เขาสิว่า อันนาตาลีคือบ่ได้ยินเสียงหัวแต่โดนแล้ว ครับ บ่หัวดุปานใด ย้านอันรำคาญเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็บ่มักเสียงหัวเนาะจ้ะเนาะ มืดโพดไหมเลยพี่น้อง แซ่บ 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 คือไคกว่าแน่ คือไคกว่าเก่า แซ่บเลยพี่น้อง มันออกหวานๆ กับมะฮุ่งเช้านี้เอามาให้เลยนะครับ ยังเคิ่งหนึ่ง ก็เลยมาคิดพ้อว่าแช่เย็นแล้วก็เอามากิน ป้า มื้อนี้แดดขนาดพี่น้อง กินข้าวกับมะฮุ่งสุกมาเลยค่ะ แซ่บๆ มื้อนี้บ่มีเสียงหัวค่ะ กินมากหุ่งสุก ใครอยู่เฮาเอิ้นมื้อนี้ค่ะ ยิ้มแฮวหัวจ้า บางคน <laughs> นาตาลีจะเว้าฟังเรื่องหนึ่งให้พี่น้องฟัง พี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามีลูกมีเมีย อย่าไปฟังความเมียเด้อ ฟังความพี่ความน้องนี่เด้อ <laughs> ถ้าว่าผู้ใดมาเบิ่งคลิปนาตาลีนะ มาดูคลิปนาตาลี ถ้าว่าไผยังบ่มีลูกบ่มีเมียนะ บัดเอาเมียแล้ว อย่าไปฟังความเมียเลยเด้อ ฟังความพี่ความน้องเลยเด้อจ้า ผู้หญิงคือกัน ถ้าว่าเอาผัวแล้ว ก็อย่าฟังฝ่ายผัวหลาย ฟังทางญาติพี่น้องเฮาเองเด้อค่ะ อันนี้บอก ถ้าว่าผู้ใดได้เบิ่งในคลิป ได้เบิ่งได้ชมคลิปนาตาลีแล้ว เชื่อหรือบ่เชื่อก็ฟังหูซ้ายออกหูขวาเนาะค่ะเนาะ นาตาลีก็บ่ให้เชื่อดอก เว้าให้ฟัง คือบางคนนี่ก็จะเว้าว่า บางคนน่ะฟังความเมียหลาย จนลืมพี่ลืมน้องเนาะค่ะเนาะ ประมาณจั่งซั้น ได้ยินเขาเจ้าเว้าว่าจั่งซั้น อันนี้เป็นกาบเป็นกลอนที่เว้าเรื่องต่อกันมาเนาะจ้ะเนาะ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มันแต่ว่า เขาก็กินยังนะ ทั้งขับรถทั้งยกอันขวดน้ำ มันบ่ย้านล้มบ่ ผู้ขับรถนะ มื้อนี้ก็อยู่บ้านอยู่เฮือนขายกาแฟคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ไปทางใด มื้อวานนี้ไปหาอาจารย์ชูบัน
เอากาแฟเย็นๆ จัก
เนาะพี่น้อง ก็รู้สึกว่าม่วนอยู่ ไปหาหมู่หาคู่เมื่อวานนี้ อิหยังกาแฟบ่
หวานมัน
แป๊บเดียวเด้อพี่น้อง ไปขายกาแฟมาพี่น้อง เลยปิดไว้ก่อน กลัวแมลงวัน หาก็ได้แก้วเดียว ได้เท่าใดก็เอาค่ะ นางบ่ได้สนดอก ได้เท่าใดก็เอา สองสามมื้อก็ไปแล้วนี่พี่น้อง ปิดร้านไปอีกแล้ว เฮาก็ไปหาหมู่หาคู่นั่นล่ะ ว่าซั่นซะ ไปถ่ายคลิป อยู่แต่บ่อนเก่าแล้วมันก็บ่คักค่ะเนาะ อันพี่น้องเอ้ย อย่าว่านาตาลีขี้คุยเด้อ อุ้ย รถตัดมาแล้ว กำลังสิเว้า นาตาลีน่ะ คันบ่ถามนางก็บ่เว้านะค่ะเด้อ อย่าว่าขี้คุยเด้อ บางเทื่อก็จำบ่ได้ บางเทื่อก็จื่อบ่ได้ จำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บางคนน่ะสิว่านาตาลีน่ะขี้คุย ขี้โอ่ง ประมาณว่าจั่งซั้น บ่แม่นจ้า บางเทื่อก็นาตาลีเป็นคนขี้คร้านเว้าเนาะจ้าเนาะ ต้องถามเด้อจ้าเด้อ ถ้าว่าไผอยากเว้าอยากคุยนำนาตาลี พบอยู่หั้นพ้ออยู่นี่ บ้านเฮาคือกันค่ะ ถ้าว่าบ้านเพิ่นคูณหั้นแหละ ถ้าว่าเห็นอยากถามก็ถาม นางก็บ่ได้ขี้คุยดอกค่ะ หากแต่ว่านางเป็นคนขี้คร้านเว้า ถ้าว่าอยากเว้าก็อยากถามก็ถาม อยากคุยก็คุยเนาะค่ะเนาะ ว่านางนาตาลีเป็นคนบ่มักเว้าปานใดจ้า มักเว้า คันเว้าก็เว้ากับคนที่รู้ใจ กับคนที่เข้าใจเนาะจ้าเนาะ ประมาณว่าจั่งซั้น กับคนที่ตลก นาตาลีเข้าได้ คนตลก คนมักเว้า มักเว้าตลก ไปนำได้สุดเส้นทางจ้า แต่ว่าบ่ตลกก็เว้าได้จ้า ถามได้ ยิ้มได้ หัวได้ ถามเด้อจ้าเด้อ นางบ่ได้ขี้คุยดอกค่ะ หากสิมีบางคนก็สิเว้าให้นางว่านางน่ะขี้คุย หน้าบูด หน้าบ่ยิ้ม หน้าบ่แย้ม เพราะว่านาตาลีก็เป็นคนจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ยิ้มยาก หัวยาก หัวยากเนาะจ้ะเนาะ ถามโลดเด้อจ้าเด้อ บ่เป็นหยังค่ะ ถามก่อนโลด บ่เป็นหยัง นาตาลี เพราะว่าเป็นคนจั่งซี้อยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นคนนั่นหน้าบ่ยิ้ม หน้าบ่หัวนะจ้ะเนาะ คือฮ้าย คือว่าจั่งนั้น คือฮ้าย คือจั่งว่าสิฮ้าย ประมาณจั่งซั้น บ่แม่นจ้า ถามได้โลดจ้า ถามบ่เป็นหยัง เว้าได้ตอบได้จ้า ส่วนมากน่ะสิจำบ่ได้พี่น้อง บางคนเขามาซื้อกาแฟว่า จำข้อยได้บ่ มันหลายคนเนาะจ้ะเนาะ มันจำบ่ได้ อันนี้สิเป็นบ้านอื่นมาถาม บ้านใกล้กันแล้วเพิ่นว่า จำข้อยได้บ่ ข้อยซื้อกาแฟนำเจ้า เฮาก็ว่าคันสิว่าจำบ่ได้ ก็ย้านเขาเจ้าน้อยใจ ก็เลยว่าจำได้อยู่ ลางเทื่อเขาเจ้าปิดหน้าปิดตา เฮาก็จำบ่ได้อีหลีเนาะจ้ะ มีคนเว้าว่านาตาลีน่ะหยิ่ง ขี้คุย หน้าบ่ยิ้ม หน้าบ่หัว หน้าบูด ว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ นางก็ยอมรับอยู่ ถ้าว่า เพราะว่านาตาลีเป็นคนเว้า ขี้คร้านเว้า เป็นคนบ่มักเว้า บ่มักคุยเนาะค่ะเนาะ เป็นคนเว้ายากเนาะจ้ะเนาะ คันว่า โอ๊ย ถามได้เนาะจ้ะเนาะ ถามบ่เป็นหยัง ถามได้ ยิ้มได้ เว้าได้ ถามได้ค่ะ คุยได้ แต่ว่าต้องถามนางก่อน ให้นางถามก่อน นางบ่ถามเนาะจ้ะ เพราะว่านาตาลีเป็นคนนั่น บ่มักเว้าเนาะจ้ะเนาะ เว้าได้ มักเว้าอยู่ ถ้าว่าถืกผู้ตลก ถืกผู้มักแหย่ตลก แหย่ไป แม่นความโลด แหย่ไผตลก เว้าตลกนะ สุดเส้นทาง ถ้าเว้าจั่งซั้นน่ะไปได้ ถ้าว่าบ่ตลกก็เว้าได้อยู่ เว้าสมมุติว่านาตาลีน่ะมักชอบไผตลก ชอบไปทางไผตลกเนาะจ้ะเนาะ เว้านัวหัวม่วน แต่ว่าใจน่ะม่วนอยู่ หากแต่ว่าหน้าน่ะมันหน้าบ่เปิดเผยให้ว่าม่วนเนาะ คนข้างๆ คนรอบๆ ข้างว่านาตาลีนี่ขี้โอ่ง ขี้คุย หน้าบ่ยิ้ม หน้าบ่แย้ม หน้าคือจะว่าหน้าบูด คือจะว่าคันถามพะยาลาวฮ้าย ประมาณว่าจั่งซั้น บ่เป็นหยังพี่น้อง ถามได้ค่ะ นาตาลีเป็นคนจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ที่จริงก็อยากเว้าก็เว้า ไผถามก็เว้า ไผยิ้มให้ก็ยิ้ม ไผคุยก็คุยเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ หากส่วนมากนั้น ต้องถามนางก่อนนะคะ เพราะว่านางเป็นคนนั่น บ่ถามคนก่อน มันสิคือตรงนี้แหละว่าจั่งซั้น เฮาบ่ถามเขาก่อน เขาว่าเฮาขี้คุย ว่าเฮาหยิ่งเนาะค่ะเนาะ ประมาณจั่งซั้น บ่แม่นจ้า นาตาลีเป็นคนจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ถามได้ค่ะ เสียงหลานชายอยู่ผู้เดียว แม่พ่อน่ะไป แม่น่ะไปทางหนึ่ง พ่อน่ะไปทางหนึ่ง ไปป่าไปดง แล้วพ่อน่ะขึ้นเข้าฮั้วเข้าสวน แม่ก็จักไปทางใด แม่น่ะลงไฮ่นาบ่ ประมาณนี้แหละ ลูกน่ะอยู่ผู้เดียวแต่เช้า เอาละค่ะ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดกระโหลงให้นางเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ